สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ผมสวัสดีกันตอนเย็นอีกแล้วเนาะ ก็กำลังจะทำข้าวครับ เมื่อกี้ กำลังตัดคลิปโหลดอยู่ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ คือวันนี้มีเมนูลาบหมูครับ สับหมูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผัดกบ กำลังจะตำเครื่องเหมือนเดิมครับผม กบก็สับเรียบร้อยแล้ว กบเหลืออยู่ตัวครึ่ง วันนั้นทำไปตัวครึ่ง อันนี้ก็เหลือตัวครึ่งก็น่าจะผัด มีเรามีที่นัดกันไว้ก็คือปลาส้มครับผม ยังไม่ได้ออกมาดูเดี๋ยวตำเครื่องเสร็จก่อนเดี๋ยวปลาส้มมารีวิวครับผมที่ทำตั้งแต่วัน เย็นวันจันทร์เนาะ ก็นับไปเย็นคืนวันจันทร์ คืนวันอังคารคืนวันพุธวันนี้ถ้าพฤหัสก็เป็นสี่คืนถ้าถึงตอนเช้าก็สี่คืนก็คือสามวันสามคืนพอดี เดี๋ยวเอาปลาส้มมารีวิวฝั่งนี้
อะไร อันนี้ renovate เหรอ อันเนี้ยซื้อใหม่หรือ renovate ไม่สิคะรอขาย
สั่งมาใน Lazada
บอก
renovate ละสามตัวในกางเกงพ่อ มึงถามเยี่ยมใส่ทำงานครับ ถามว่าซื้อใหม่ renovate renovate ครับตัดขากางเกงยีนมาทำเป็นเยี่ยมเพราะว่าซื้อมันไม่ไหว ใส่ได้งานเดียวมันก็ทะลุแล้วพวกเกลียวพวก ไขควงพวกอุปกรณ์ของเรามันแหลมมันคมใช่ป่ะพวกเกลียวแล้วใส่เข้าไปเนี่ยทีนี้เอาขากางเกงยีนครับตัด ตัดแล้วทำถุงใหญ่ๆเลยใส่แต่ว่าหนักหนาร้อนใส่ไปก็ร้อนครับแต่ว่าก็ดีอย่างคือ เราไม่ต้องแบกของขึ้นไปเยอะครับดีกว่ายัดใส่กระเป๋ากางเกง ยัดใส่กางเกงเกงขาดพังพวกนี้นะครับที่ใส่ที่พังนะ กำลังหั่นตะไคร้ครับผม เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูดิ หั่นตะไคร้ลงในเครื่องผัดครับจะได้หอมๆนะก็กบมันคาวครับผมใส่ ก็มี ดีปีดอกหนึ่งครับ เม็ดหนึ่งดีปีแห้ง หอม เดี๋ยวนะทำเครื่องละเอียดกันครับหยาบๆนะไม่ละเอียดแล้วเดี๋ยวมารีวิวปลาส้มกัน ผักลาบก็ยังไม่ได้เก็บเลยมีสะระแหน่ครับเดี๋ยวเก็บสะระแหน่กับใบกะเพราเนาะ ก็จะรีวิวปลาส้มกันนิดนึงอยู่ สามวันสามคืนอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย น่าจะได้เรื่องอยู่ เสียงเดียวครับดูแล้วแหละน้ำมัน ใส่น้ำไปเนาะวันนั้นมันที่ทำนะน้ำนิดนึงครับล้างครบ น้ำปลามันออกมามันก็ดันออกมันก็น่าจะมันไหลออก ก็เลยเอาถ้วยพลาสติกรองไว้ไม่ให้มันเปื้อนมันเลอะ น่าจะเป็นอยู่ครับได้กลิ่น กลิ่นเปรี้ยว แต่ว่าไม่รู้ว่าปลาจะเค็มหรือปลาจะเป็นหรือเปล่า ตะไคร้หัวหนึ่งครับผม นี่ประมาณสักสิบกว่าเม็ดครับ กระเทียมก็กระเทียมกลีบเล็ก
ขิงไปไหนอะ ขิงไปซื้อหน่อไม้เปรี้ยวแม่ตั้งแต่ แก้ผ้าอยู่เหรอ ซื้อที่ไหน ซื้อบ้านยายแอด ไปบ้านยายแอดหน่อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ไปเก็บก่อนนะ ปลูกปลาส้มเราครับแต่ตอนนี้เด็ดผักก่อน เด็ดกะเพราก่อน เรียบร้อยเร็วมารีวิวปลาส้มกันวืดเปิดสารน้ำเต็มเลย นี่
ที่ไปซื้อของ ไอ้แต่มันน่าจะเป็น
ทำไม
ไอ้ตังมันขับไปนี่ขับสไลด์ไปยกล้อ
ไม่โดนด่าเนี่ย
ไม่มีคนอยู่ข้างหน้าไง
เนาะ
เลยไม่โดนหนูเลยพูดไปว่า ยกล้อหน้ามันไม่เท่ต้องยกล้อข้างด้วย
ชิมก่อน ก่อนที่จะไปทำให้สุก โอเคใช้ได้ครับไม่เปรี้ยวกำลังดีเลยเดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้เนาะ เดี๋ยวตัวนี้มาสักสามสี่ตัวครับเดี๋ยวไป เอ่อไปย่างไฟห่อใบตองย่างไฟห่อใบตองห่อฟอยล์แล้วก็ย่างไฟครับ ใส่ข้าวด้วย นี่ครับเหตุผลที่กระเทียม จะได้เป็นเม็ดอย่างนี้ไหนล่ะเจอไหม เป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้ครับไปกินกับได้ อืมตัวที่สอง สามตัวก็พอ อีกแล้ว เช็ดเข้าตู้เย็นไว้ครับ นี่ของเราเป็นไงบ้างน่ากินหรือเปล่าปลาส้มปลาส้มข้าวเหนียวอยู่ข้างบนครับ กระเทียมเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย ไปย่าง เมนูเราก็เสร็จแล้ววันนี้ <coughs> ลาบหมูปลาส้มครับที่ทำชิมแล้ว ก็ได้อยู่แต่เข้าตู้เย็นไปแล้วแล้วก็ผัดกบครับ อันนี้ผัก มีแตงกวาแตงร้านมะเขือพวงแล้วก็ผักกาดขาวครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วหมด เราจะผัดกบครับ ผัดกบนี่ไว้กินตอนเช้า อันนี้ข้าวหมดหม้อเลย ไปเก็บสำรับแล้วนั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งครับ ฝนลงเม็ดยิ้มยิ้มครับ ปรอยๆเหมือน หนาก็หมอกนิดนึงครับ เหมือนเยี่ยวจักจั่นเลย บรรยากาศตอนเย็นๆครับก็จะเหมือนเดิมนะ ออกมานอนข้างนอกก็ตอนเย็นมาก็ตั้งเขามาเลยมืดมา อืมมีข้าวก็อิ่มเรียบร้อยแล้วหมดเลยข้าวหมดหม้อ อร่อยปลาส้มครับผมทำ ย่างไป ห่อใบตองแล้วก็ไปห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็ย่าง บนเตา เหมือนอบเหมือนเออเหมือนอบเอา เหมือนอบเหมือนนึ่งให้สุกครับ ย่างบนเตาแก๊ส ก็อร่อยดี แบบได้ที่ครับเข้าตู้เย็นไปเรียบร้อยแล้วกลัวมันจะเปรี้ยวมากกว่านี้ตอนนี้กำลังกินพอดีแต่ว่าคาวไหมไม่คาวเลยครับเพราะว่า ล้างเออแช่น้ำ น้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำซาวข้าวน้ำหมาข้าวน้ำเข้ามา ลองทำดูครับทำตามสูตรได้เลย ระวังอย่างเดียวคือ อย่าให้เค็มแล้วก็อย่า ให้ไม่เค็ม <laughs> เค็มเค็มน่ะพอช่วยได้ครับแต่ถ้าไม่เค็มน่ะไม่ได้เลยมันจะเน่า อันนี้ใส่ไปก็พอดีครับไม่ไม่ถึงกับเค็มไม่เค็มด้วยแหละ กินกับข้าวนี่กำลังพอดีแต่ถ้ามันเปรี้ยวออกนิดนึงก็ ก็กลมกล่อมเลย เสียงนกก็แควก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 อยู่ครับ ฝั่งโน้นครับฝั่งไม้ไผ่ ฝนตก แล้วก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็จะขึ้นบ้านนะครับ โอ้สั่นจัง ขึ้นบ้านพักผ่อนแล้วครับผมมันจะนอนข้างนอกก็ไม่ได้นอนแล้ววันนี้ก็นอนนอนที่เดิมนี่แหละ พอในมุ้งที่เดิม กินข้าวเดินย่อยนิดนึงก่อนครับ นกปากห่าง ก็ต้นยูคา ต้นยืนต้นตาย เป็นใบเลย กับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปหา อาบน้ำเตรียมตัวพักผ่อนครับ ช่วงนี้งดแอลก็พักผ่อนแต่บ้านนะครับ ฟื้นฟูร่างกายให้เต็มที่ แต่ว่านึกอยากไหมก็ไม่นึกไม่ไม่นึกอยากครับ อยู่ก็คือหักดิบไปเลยเนาะ หักดิบไปเลยแล้วก็ไม่นึกอยากครับ อยู่เฉยๆเลย ตอนเย็นก็เออ กินข้าวกินข้าวกินข้าวเสร็จ ก็พักผ่อนส่วนมากก็โค้กสักแก้วหนึ่ง น้ำหวานครับกินน้ำหวานโค้กแก้วหนึ่งก็เออมันก็โอเคแล้วก็นั่งกินน้ำเปล่าครับถ้านึกอยาก มันถามว่าเปรี้ยวปากไหมไม่เปรี้ยวครับไม่คือไม่มีเห็นไม่เห็นคนกิน ไม่มีใครชวนกินไม่นั่นไม่นี่ก็ไม่เห็นครับบางทีก็นึก นึกถึงนึกถึงตอนตัวเองกินมองเห็นขวดเห็นอะไรกินเออ กินเข้าไปได้ยังไง <laughs> มันก็จะปงครับ ไม่รู้ครับ พักไปเรื่อยครับพักยาวๆไป ไม่ได้กำหนดตัวเองหรอกนึกอยากจะกินวันไหนก็กินครับ เพราะว่าไม่เคยพักเลยก็เคยปีละครั้งสองครั้ง บ้าง คือลองแล้วมันไม่เห็นเป็นไรครับไม่เห็นชักดิ้นชักงอก็ เฉยๆปกติ ช่วงนี้ก็จะเริญอาหารขึ้นนิดนึงครับช่วงเดี๋ยวช่วงที่กิน ช่วงที่กินที่ดื่มน่ะข้าวคือแตะไปนิดเดียวเหมือนมันมวนท้องมวนไส้คือต้องเอาออกให้หมดครับ คือกินแต่น้ำแต่ตอนนี้คือเริ่มเออตอนเช้ามาเริ่มหิวข้าวแล้ว เจ็ดโมงกินข้าวพร้อมลูกไปไหนไม่ไปก็กินไปก่อนเพราะว่าบางทีออกทำงานเช้าก็ กินเช้า เจ็ดโมงเที่ยงก็เที่ยงบางทีเที่ยงครึ่งบ่ายโมงนึกหิวก็ขึ้นมากินเลย ตอนเย็นก็ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย กินเสร็จก็อาบน้ำพักผ่อนครับ สบายสบายชิวๆสมองก็โล่งดีครับผม ไม่ปวดหัวไม่นั่นไม่นี่ครับคิดอะไรก็ได้ร่างกายก็เหมือนแบบ เต็มที่เนาะ ผลดีของการหยุดแอล <laughs> เพิ่งจะรู้ ก็เคยหยุดครับบางทีก็พักยาวบางทีแต่ไม่ยาวถึงขั้นเข้าพรรษาเนาะ คือพักส่วนมากจะเป็นช่วงกินเจแต่ก่อนกินเจครับนานแล้วล่ะพูดถึงเรื่องเก่านานแล้วหลาย หลายปีแล้วล่ะ หลังมาก็ไม่ได้กินครับเพราะว่าเป็นคนทำกับข้าวที่บ้าน ไปซื้ออาหารสดทำกับข้าวมาแล้วก็ เราต้องหยิบต้องจับด้วยทำให้ลูกทำให้แฟนกิน มันก็เลยอดใจไม่ไหวมันก็เออไม่หยุดเออไม่กินละปะปายมันก็กินเป็นบางมื้อครับ บางมื้อเนื่องจากจะกินเจก็กิน เสียงฝนมาอีกแล้ว ครับงั้นคลิปนี้ก็คุยนานแล้วเนาะก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป อี พี ต่อไปเนาะโชคดีมีความสุขครับผมนอนหลับฝันดีครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ นกมันคาบขึ้นไปบนหลังคายังไม่ได้ปีนขึ้นดูเลยว่ามันทำรังหรือเปล่า อยู่นี่ขี้ใส่รถนะ ตั้งโทรศัพท์ไว้หน้าบ้าน มันมาขี้ใส่เมื่อกี้ขี้ใส่หน้าจอเลย ไม่รู้บินมายังไงมาขี้ใส่จิ้งจกก็เยอะเยอะ ไปครับ บ๊ายบาย